ใครสายเบเกอรี่ที่ชอบขนมปังหอมๆ นุ่มๆ อบสดใหม่จากเตาร้อนๆ ต้องร้านนี้เลย ร้านโอชินโฮมเมดเบเกอรี่ขอนแก่น วันนี้ขอนแก่นจัดเต็มนะคะ มากันที่ร้านโอชินโฮมเมดเบเกอรี่ที่ใครหลายๆ คนเรียกกันว่าตำนานแห่งความอร่อย จะบอกว่าร้านโอชินเป็นร้านเบเกอรี่ขนมปังที่เราชื่นชอบมากๆ เพราะขนมเบเกอรี่ที่ร้านเขานะคะ คือมีให้เลือกแบบหลากหลายสุดๆ ไม่ว่าจะขนมปังห้าสหายคัสตาร์ดชีสเค้กทาร์ตลำไยและขนมปังอื่นๆ ก็มีให้เลือกเพียบ และตัวที่ขายดีของร้านที่เราภูมิใจนำเสนอเลยก็คือทาร์ตมะพร้าวอ่อนตัวนี้เลย มันอร่อยมากต้องมาลองค่ะทุกคน และจุดขายของร้านเบเกอรี่ทั่วไปคือความสดใหม่ แต่ส่วนใหญ่อะเราไม่รู้จริงใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราไม่เห็นการทำแต่ที่โอชินโฮมเมดเบเกอรี่โชว์ห้องทำขนมปังให้เห็นกันแบบนี้ไปเลย ที่สำคัญเตาอบขนมปังก็อยู่ในร้านส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจคักอีหลี และที่ร้านโอชินนะคะเขาเน้นการทำขนมปังแบบสดๆใหม่ๆทุกวัน เรานี่แทบอยากจะหยิบกินขนมปังอยู่ตรงนั้นเลยค่ะต้นตำรับทาร์ตมะพร้าวอ่อนต้องโอชินเท่านั้น ตัวนี้ก็จะเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ ทุกคนออกจากเตาสดๆใหม่ๆร้อนๆ
มาถึงเวลา
ที่เรากินขนมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะทาร์ตมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ เนื้อแน่นๆเบิ่มๆแบบนี้เลยทุกคนคือมันน่ากินมากๆบอกว่ากัดเข้าไปหนึ่งคำรู้สึกว่ามันเต็มปากเต็มคำไปด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน คือมันอร่อยเกินไปไหมต่อมานะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมากๆเลยเป็นขนมปังนมสดบอกว่าไส้คือทะลักไม่ไหวกินเข้าไปนี่หอมนมสดมากๆค่ะทุกคน และที่ร้านโอชินเบเกอรี่นะคะ ก็จะมีบริการจัดชุดเบรกชุดอาหารว่างไว้บริการสำหรับงานพิธีการประชุมสัมมนาต่างๆ ด้วย และร้านโอชินที่สาขาขอนแก่นจะมี 2 สาขานะคะ เรามาสาขา 2 นะคะสี่แยกสามเหลี่ยมตรงข้ามมิซูยนต์ไพบูลย์และสาขา1นะคะ จะอยู่ที่หน้าค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะ วันนี้เราก็ได้ขนมกันเต็มมือแบบนี้เลยใครที่สายขนมปังเบเกอรี่ต้องรีบมาชิมให้ได้นะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะคะ